วันนี้ลูกค้าก็ส่งดาบจากอนิเมะเรื่องบลีชนะครับผมเนี่ยมาลับคมกับเรานะโอ้ทรงเท่มากครับผมเนี่ยฮะต้นฉบับนะครับผม ก็รายละเอียดนะครับผมก็ผสมผสานนะฮะงานฝีมือครับผมสวยงามเลยนะครับผมนี่ลงรักนะฮะดันพันได้ดิบลงรักโอ้โหงานสวยเลยนะครับใบดาบนะยังไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผมก็จะเป็นดาบสไตล์แบบมวลสารดามัสกัสนะครับผมเนี่ยฮะ ก็ค่อนข้างลับยากนะเพราะว่าเหล็กลายเนี่ยครับผมเหล็กลายแกนหยาบเนี่ยมันต้องอาศัยความชำนาญนะไม่งั้นเราจะเอาเปลือกนอกออกซะจนเห็นเนื้อไส้ในนะครับผมเนี่ยฮะความคมนะก็จะประมาณนี้แหละบางจุดก็ต้องเฉือนเอาอย่างนี้นะบางจุดก็พอกินได้อยู่นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปรับสภาพให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เอาเนื้อเหล็กออกนะครับผมแค่ไล่ curve แบบ convex นะครับผมซึ่งเหมาะสมกับคมดาบแบบเหล็กลายนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดไหนที่เป็นเหล็กอ่อนผสมเหล็กแข็งนะครับผมมันจะผสมกันอย่างนี้แหละนะเป็นลายก้นหอยนะเพราะฉะนั้นคมแบบ convex เหมาะสมสุดนะครับผมนี่ฮะเส้นสีขาวคือเส้นไล่ความหนานะลงมาครับผมไม่ได้เป็นการเอาเนื้อเหล็กออกนะเป็นการไล่ curve นะครับผม ความคมนะครับผมเนี่ยฮะหามุมได้นะเนี่ยหามุมได้ปุ๊บมันอยู่ในมุมที่เหมาะสมความบางที่เหมาะสมก็กดเลยครับชึบนี่ครับผมขาดสวยๆเลยนะครับผมกดกระดาษมาตรฐานร้านชวาบ โอ้โหกระดาษไม่ล้มด้วยสุดยอด ทำในสิ่งที่ชอบแม้ไม่มีใครเข้าใจยังดีกว่าใช้ชีวิตแบบของคนอื่น